ค่ะสำหรับวิธีการ Upload เนื้อหานะคะที่เป็นไฟล์วิดีโอเช่น MP4 นะคะขึ้นไปบนเซิร์ฟเวอร์ของ AccuLearn นะคะ อันดับแรกนะคะให้ไปดับเบิลคลิกเปิดโปรแกรมนะคะ Accu Console จากนั้นไปที่ด้านขวานะคะ เปิด Convert นะคะ Upload จากนั้นเลือกที่ Import Media File นะคะ กดบวก Add เพิ่มไฟล์เข้ามานะคะ เราจะเลือกไฟล์นะคะ เช่นเป็นการแก้ไขเนื้อหานะคะ เป็นไฟล์ MP4 แล้วก็ Open นะคะ จากนั้นคลิกปุ่ม Next เราจะใช้ค่าเดิมนะคะ ไม่ต้องตั้งค่าอะไร แล้วก็จะ Convert แล้วก็ Publish ขึ้น Network นะคะ จากนั้นนะคะก็ให้ใส่เซิร์ฟเวอร์ของผู้ให้บริการนะคะ เช่น conference.multimedia.co.th นะคะ ที่เราได้รับมานะคะ โดเมนอะไร user ID อะไร password อะไรนะคะ ที่เรามีอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ test นิดนึงก็ได้ค่ะว่า user เราผ่านไหมนะคะ โอเค login success นะคะ แล้วก็ให้กดปุ่ม next จากนั้นก็ให้ตั้งค่าชื่อนะคะของเนื้อหานี้นะคะ เช่นการแก้ไขเนื้อหาสไลด์เป็น V2 แล้วกันนะคะ expire ไหมนะคะ ก็ติ๊กออกนะคะ แล้วก็ description ก็คือรายละเอียดของเนื้อหานี้นะคะ Access security ก็คือความปลอดภัยของเนื้อหาก็ให้คลิกเป็น none นะคะ คลิกปุ่ม next จากนั้นก็คลิกปุ่ม start นะคะ เพื่อเริ่ม Upload ทางด้านขวาก็จะเป็นตัวอย่างวิดีโอนะคะที่ดาวน์โหลดขึ้นไป ก็รอจนกว่าโปรแกรมจะทำงานสำเร็จนะคะ ค่ะ ตอนนี้โปรแกรมได้ทำการแปลงไฟล์แล้วก็ Upload ขึ้นไปสำเร็จแล้วนะคะ ก็ให้กดปุ่ม finish นะคะ จากนั้นถ้าเรา ต้องการดูเนื้อหาที่เราได้ทำการแปลงแล้วก็ Upload ขึ้นไปแล้วนะคะ ก็ให้เปิดโปรแกรมนะคะ AddCool Console ไปที่ Public History นะคะ ใส่เซิร์ฟเวอร์ของเรานะคะที่เรา Upload ขึ้นไปเมื่อสักครู่นะคะ แล้วก็ โดเมนนะคะ User ID แล้วก็เป็น Password นะคะ กดปุ่มโอเคค่ะ จากนั้นนะคะก็คือ ที่เรา Upload ขึ้นไปเมื่อสักครู่นะคะ ก็ refresh นิดนึงนะคะ ล่าสุดนะคะที่เรา Upload ขึ้นไปเมื่อสักครู่ก็คือเป็นการแก้ไขเนื้อหาสไลด์นะคะ V2 นะคะ ก็ เราจะดูนะคะก็ให้กด play นะคะ ค่ะสำหรับ เนื้อหาที่เราได้มีการแปลงแล้วก็ Upload ขึ้นไปบนเซิร์ฟเวอร์นะคะ ก็จะประกอบไปด้วยแบนเนอร์ที่อยู่ด้านบนนะคะ ในกรณีที่เราต้องการส่งลิงก์เนื้อหาตรงนี้นะคะ ไปให้กับนักเรียนนะคะ ให้เราเปิด โปรแกรมนะคะ แล้วก็ไปที่ Publish History นะคะ จากนั้นเลือกเนื้อหาที่เราได้ Upload ขึ้นไป แล้วก็คลิกปุ่ม Copy Link นะคะ ตรงนี้แล้วก็เอาไปส่งต่อนะคะ ทาง LINE ทางเฟซหรือว่าไปวางไว้บน เว็บเพจต่างๆได้นะคะ